นี่
อันนี้ไม่ต้องงงนะคะ เพราะอยู่ในดงเห็ดค่ะ เพราะว่าได้มาทุกปี ได้มาทุกปี
รอบนี้รอบที่3แล้วครับ
สงสัยจะรอบสุดท้ายอะค่ะท่านกำนัน เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ มาทุกปีนะที่นี่ <laughs> วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะคะ สงสัยถ้าจะเป็นตรงนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะ หมดละ หมด
เห็ดโคตรเยอะเลยเนาะ มองป้าเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าบุญ
พักก่อน
ไม่ต้องยาวก็ได้
เอาแล้วนะ
จ้ะ
สวยงาม
นี่
อันนี้ไม่ต้องงงนะคะ เพราะอยู่ในดงเห็ดค่ะ เพราะว่าได้มาทุกปี ได้มาทุกปี
รอบนี้รอบที่3แล้วครับ
สงสัยจะรอบสุดท้ายอะค่ะท่านกำนัน เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ มาทุกปีนะที่นี่ <laughs> วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะคะ สงสัยถ้าจะเป็นตรงนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะ หมดละ หมด
เห็ดโคตรเยอะเลยเนาะ มองป้าเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าบุญ
พักก่อน
ไม่ต้องยาวก็ได้
ไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ขึ้นตรงนี้ เพียงแต่แค่ใส่ใจในการ ดูแล เอาใบไม้โปะๆไว้ ขึ้นเองธรรมชาติดอกสวยงาม
ออกทุกปี
ออกทุกปี
จุดนี้ออกทุกปีสักประมาณปีหนึ่ง3 ปีหนึ่งมี3 รอบอ่ะ
ออก3 รอบเลยใช่ไหมคะ
รุ่นเห็ดโคนดอกเล็กก็ออก ดอกกลางก็ออก ดอกเห็ดโคนดอกใหญ่ก็ออก น่าจะอันนี้รอบสุดท้ายแล้วแหละ เห็ดโคนน้ำค้าง